ชมรม Strong จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาญจนบุรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2561 ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น 123 คน เพื่อให้เป็นไปตามมติคณะกรรมการปปช.เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการนำร่องใน 27 จังหวัด ใน 9 เขตภาครับผิดชอบของสำนักงานปปช.ซึ่งได้รับคัดเลือกจากจังหวัดที่มีความเข้มแข็งของกลุ่มชุมชนภาคประชาสังคม ให้ครบทั้ง 77 พื้นที่ ทั้งนี้เพื่อผลักดันการป้องกันการทุจริตเชิงรุก ด้วยการสร้างเสริมให้บุคคล และชุมชนที่มีจิตพอเพียงต้านทุจริต ด้วยกรอบ Strong จนกระทั่งพัฒนาเป็นวัฒนธรรมต้านทุจริต เพื่อปลูกฝังจิตพอเพียงต้านทุจริต ด้วยโมเดล Strong แก่ประชาชน และทุกภาคส่วนในจังหวัด รวมถึงเป็นการขยายผลการรับรู้การทุจริตต่อประชาชนและทุกภาคส่วนในจังหวัด ร่วมมือกับองค์กรต่างๆ หรือชมรมอื่นๆ ที่มีวัตถุประสงค์ในการต่อต้านการทุจริต รวมทั้งการดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ โดยไม่ดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเมือง เพื่อผลักดันการขับเคลื่อนการดำเนินการในโครงการ Strong จิตพอเพียงต้านทุจริต ด้วยการกำกับติดตาม และประเมินผลโครงการระดับพื้นที่ ล่าสุดได้ร่วมกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี เข้าสังเกตการโครงการอาหารเสริม นมโรงเรียน และโครงการอาหารกลางวันนักเรียน ณ โรงเรียนเทศบาล 3 บ้านบ่อ โดยได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง
ครั้งแรกที่ เจ้าหน้าที่ประสานมาเนี่ยผมก็ได้บอก ทางเจ้าหน้าที่ปปช.ว่าผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องการบริหารจัดการโครงการอาหารกลางวันนะครับ เพราะว่าผมถือว่าเป็นโครงการสำคัญที่จะต้องทำให้ดีที่สุดเป็นประโยชน์ต่อเด็ก
ในการทำงานของชมรม Strong จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับความสมัครใจจากหลายภาคส่วน เข้ามาร่วมทำงานกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี ด้วยจุดหมายเดียวกัน
ช่วงรับราชการเราเห็นการทุจริตกันมากมายนะครับ ทีนี้เมื่อมีโอกาสได้มาอยู่กับเป็นโค้ชชมรม Strong จิตพอเพียงต้านทุจริตของ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีแล้ว เราได้ให้ความรู้กับประชาชน เป็นการป้องปรามเห็นแล้วว่ามันได้ผลมากกว่าในการที่จะการปราบปรามทุจริต เพราะว่าการปราบปรามทุจริตมันใช้ระยะเวลาบางเรื่องถึง 10 ปีงั้นถ้าการป้องปรามแล้วเราจะได้เห็นผลรวดเร็วนะครับ
ตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราจะได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน เรื่องของการทุจริตต่างๆนานาเนี่ยค่อนข้างมากมาย ซึ่งมันเป็นเพียงแค่ด้านเดียวที่เราได้รับทราบข้อมูลมานะครับ พอได้เข้ามาร่วมกับปปชเนี่ยทำให้เราได้รับทราบข้อมูลทั้งสองฝ่ายนะทั้งฝ่ายภาครัฐ และก็ฝ่ายประชาชนนะในเรื่องของการร้องเรียนเนี่ยว่ามันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะได้นำประโยชน์ในเรื่องของตรงนี้นะได้นำข้อกฎหมายหรือว่าเรื่องร้องเรียนนะครับ ซึ่งเรามองในสองมุมมองในสองฝ่ายเนี่ยนำไป ลงในเรื่องของข่าวและลงเรื่องของการประชาสัมพันธ์เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีอย่างมากทีเดียวนะครับ
เราได้มาช่วยชาวบ้านในชุมชน ให้รู้ถึงแก่นแท้ที่ว่าการป้องปรามในการทุจริตเป็นยังไง เพื่อที่จะให้ทุกหน่วยงานที่เราดูแลหรือชุมชนของเราเนี่ยไม่โกงไม่กิน
กิจกรรมชมรม Strong จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาญจนบุรีดำเนินการมาตั้งแต่ปีงบประมาณ 2562 โดยได้จัดตั้งชมรม จัดประชุมเพื่อวางแผนดำเนินกิจกรรม มีการจัดกิจกรรม ปลูกฝังวิธีคิดให้ความรู้ประชาชน ให้สามารถแยกแยะประโยชน์ส่วนตน และประโยชน์ส่วนรวม โมเดล Strong ความอายในการทำทุจริต และร่วมกันสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต ให้แก่ประชาชนในอำเภอต่างๆ รวมทั้งเยาวชน เช่น การจัดกิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วม และเวทีชุมชน การจัดกิจกรรมสร้างเยาวชน Anti-Corruption Young Leaders และการเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกัน และปราบปรามการทุจริต เช่น ร่วมสังเกตการณ์การดำเนินการโครงการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆ ของหน่วยงานรัฐ ได้แก่ กิจกรรมสังเกตการณ์การใช้จ่าย งบประมาณโครงการงบภัยแล้ง กิจกรรมสังเกตการณ์โครงการสร้างถนน ที่มีการร้องเรียนผ่านเพจชมรม Strong ภาคตะวันตก และยังมีการดำเนินกิจกรรม ติดตามมาตรการโครงการขับเคลื่อน และบูรณาการติดตามมาตรการป้องกันทุจริตด้านทรัพยากรสาธารณะ ได้แก่ การป้องกันการทุจริต การออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินโดยมิชอบ การป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับสิ่งล่วงล้ำลำน้ำ เพื่อขยายผลการป้องกันการทุจริตเชิงรุก ผ่านกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชน และทุกภาคส่วนในจังหวัด